อย่างไอ้บุ๋มบิ๋มบอกว่าเพื่อนตัวเอง อ่าว่าเป็นคนมีปัญญามาก อืม เป็นคนจริงจังมากแต่ถึงวาระนี่ อ่าความจริงจังความเก่งกาจความสามารถตรงนั้นมันเป็นของความสามารถในโลกี สุดท้ายไปแดนเศรษฐกิจหมุนไปไม่ได้ธุรกิจธุรการหมุนไปไม่ได้เขามีแต่โลกโลกีเขามีแต่ธรรมโลกีสุดท้ายฆ่าตัวตาย บุ๋มเลยบอกว่าถ้าไม่เจอวัดป่ามงคลธรรมไม่เจอพระอาจารย์ไม่เจอแม่ชีบุ๋มก็คงไปฆ่าตัวตายแล้วล่ะคนเก่งมันที่เป็นนั่นแต่มันเก่งแต่ทางโลกนะ เก่งแต่ทำโลกีทำในโลกแสวงหาลาภสักการะแสวงหาสรรเสริญ แสวงหาเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ความธุรกิจธุรการที่ยิ่งใหญ่มันฝั่งเดียวใช่ไหมจริงๆแล้วมันต้องเดินมาด้วยกัน แต่คนประเภทนี้นะถ้าไม่เจอทุกข์เขาก็จะไม่หวนเข้าหาธรรม อ่าพระพุทธองค์ก็ได้ทรงตรัสว่า ไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมก็ไม่ ก็เลยอาศัยทุกข์เป็นตัวเบิกทางปัจจุบันการ ลูกหลาน บงวานของพระพุทธเจ้าองค์พระพุทธสมณโคดมผู้ใดไม่เห็นทุกข์ผู้นั้นก็ไม่เห็นธรรม ก็เลยว่าอาศัยว่าตัวเห็นทุกข์นี่แหละที่จะพาให้เห็นธรรม ถ้าไม่เห็นทุกข์ก็ไม่สนใจใยดีต่ออัตต่อธรรมต่อคำสอนของพระองค์ทำไม มันก็พอหลงนั่นแหละจริงๆนั้นก็พอหลง ไม่อย่าว่าภพอื่นภพอื่นเลยภพสวรรค์หกชั้นพรหมโลกสิบหกชั้นก็ยิ่งแล้วมันยินดีพร้อมที่จะหลงเพราะทุกคนเกิดมาเป็นทุกข์แล้วแสวงหาสุขเนี่ย เมื่อแสวงหาสุข เมื่อเจอสุขแล้วก็อยากอยู่เท่านั้นแหละเนาะติดภพติดชาติ ใครจะไปแสวงหาความเป็นกลาง มันต้อง มีลำดับแห่งเส้นทางตรงนี้แหละว่ามันเลยมีลำดับเส้นทางนี้ มีลำดับแห่งเส้นทางเดิน ฉะนั้นก็ขนขวายเอาขนขวายเอา
ดังแสงธรรมนำทางใจ สว่างสวัยด้วยพุทธคุณดับทุกข์เข็ญ ต่างมาขอพรอธิษฐานให้ใจร่มเย็นพ้นลำเค็ญให้ร่ำรวย สมปรารถนา